จะตายที่ไหนครับ ถ้าผมจะตายผมตาย
โอเคครับ ช่วงบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ว่าผู้สอนหรือผู้เรียนก็จะง่วงเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเรารู้ว่าเรามีหน้าที่เราก็ทำหน้าที่ของเราผมก็มีหน้าที่สอนก็สอน ให้ดีที่สุดพวกท่านมีหน้าที่เรียนก็เรียนให้ดีที่สุดวันแรกสำคัญมากวิชานี้เป็นวิชาที่เลือกคนสอนครับไม่ใช่ใครจะสอนได้ เข้าใจปะเป็นวิชาที่เลือกคนสอน ไม่ใช่ใครก็สอนได้เพราะเป็นวิชาที่ ชื่อว่ากรรมฐาน ผมจะไปฝึกทุกปีแล้วเขาก็ให้ผมสอน ปีนี้ไปมาแล้ว15วันไปฝึกที่อุบลราชธานี15วัน อยู่ที่วิทยาเขตมหาจุฬาอุบลครับไปนอนที่ ในเต็นท์ในสวนในป่า15วันครับไม่คุยกันอยู่15วันนะ การที่ไม่คุยกันเนี่ยดี ใช่ไหม ปีที่แล้วไป2รอบรอบละ15วัน ฝึกผ่านเรียบร้อยครับนะ เรียนไปแล้วได้อะไร จะบอกวันนี้นะ พวกเรารู้จักสตีฟ จ็อบส์ไหม
รู้จักครับ
รู้ไหมสตีฟ จ็อบส์นี่ แกเคยมาฝึกสมาธิอยู่ที่อินเดียหลายหลายปี เคยอ่านประวัติเขาไหม เขาชอบนิกายเซนครับแม้กระทั่งแต่งงานเขายังนิมนต์พระเซนมาทำพิธีให้ พวกเจ้ารู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไหม
รู้จักครับ
นักฟิสิกส์
เคมีวิทยาศาสตร์ครับ
นักวิทยาศาสตร์ด้านฟิสิกส์ ถ้าไม่มีเขาอะพลังงานที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยไม่มีหรอก ใช่ไหมเกิดจากทฤษฎีเขาทั้งสิ้น
ครับ
เขาไม่ได้ผลิตก็จริงแต่ว่าทฤษฎีเขาและคนก็เอาไปทำไปทดลองก็เกิดเป็นเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นขึ้นมาเป็นของเขา แล้วถ้าเราสนใจอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกา ไปดูประวัติเขาได้ครับ เขาพูดถึงพุทธเจ้าบ่อย ใช่ไหม คนทั่วไป ดูว่าฉลาดไม่ฉลาดดูง่ายๆครับหนึ่งถ้าคนทั่วไปเนี่ย จะพูดถึงแต่เรื่องคนนู้นคนนี้ นี่คือคนฉลาดธรรมดาแต่ถ้าคนฉลาดเนี่ยมากๆเขาจะพูดถึงเรื่องหลักการครับแนวคิดทฤษฎี คนไหนพูดแต่แนวคิดทฤษฎี พวกฉลาด ถ้าคนไหนคิดแต่เรื่องชาวบ้าน วันๆรู้แต่เรื่องของคนอื่น ปัญญาระดับล่างเข้าใจไหมครับ ดูแค่นี้ นะเคยได้ยินคำนี้ไหม เคยได้ยินเขาพูดแบบนี้ไหม ดังนั้นคนฉลาดมากๆเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องคนอื่นครับ ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ประวัติของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เขาบอกเขาไม่ได้ฉลาดหรอกแต่เขามีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่นเขาปะ แตกต่างจากคนอื่นคือเขาจะเป็นคนนิ่งครับ ถ้าเขาสู่อยู่กับสิ่งใดได้เขาอยู่กับสิ่งใดเขาจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานมากกว่าคนอื่นทั่วไป ซึ่งคนทั่วไปทำไม่ได้ นั่งอยู่สักพักหนึ่งแค่อ่านหนังสือนี่แป๊บเดียวก็ ไม่ไหวแล้ว แต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขามีความสามารถแตกต่างจากคนอื่นคือ เขาอยู่กับสิ่งใดแล้วเขาจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานกว่าคนปกติทั่วไป สิ่งนี้จึงทำให้เขาเป็นคนอัจฉริยะครับ เรียกที่มาอย่างเขามีความนิ่งครับนั่นเราจะเรียนเรื่องความนิ่งวันนี้นะ กรรมฐานไม่ใช่มานั่งหลับตานั่นคือวิธีฝึกเฉยๆครับนั่นคือวิธีฝึก ฝึกให้เรานิ่ง นิ่งโดยไม่ให้สิ่ง กวนใจสิ่งภายนอกมารบกวนทำให้เราวอกแวกได้คนไหนนิ่ง คนนั้นจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับเพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้อง ใจต้องนิ่งใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ต้องใจต้องนิ่งครับถ้าใจไม่นิ่งทำไม่ได้ครับมันจะมีอะไรมากวนตลอดอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มีคุณสมบัติข้อนี้ครับ สตีฟจ็อบส์ก็เช่นเดียวกันสตีฟจ็อบส์เนี่ย เขาทำงานเนี่ย คือพูดง่ายเพื่อนร่วมงานเข้าไปใกล้จนได้กลิ่นนะครับคือเขานิ่งอ่ะนิ่งแล้วอยู่กับงานจนกระทั่ง ตัวมีกลิ่นนะเข้าใจปะเขาอยู่กับมันอ่ะ อันนี้สตีฟจ็อบส์ แต่ก่อนนี่มีแต่กดใช่ไหมมีนู่นนี่กดอย่างเดียวใช่ไหมแต่สตีฟจ็อบส์เขาผลิตเขาได้คิดค้นอะไรระบบสไลด์ใช่ไหม พวกเราทันใช่ไหมอาจารย์ทันระบบกด จะทำอะไรต้องกดเอา สตีฟจ็อบส์ได้คิดค้นอะไรขึ้นมาปุ๊บเราสไลด์ใช่ไหมตอบโจทย์คนเลยไหมเดี๋ยวนี้เราสไลด์สมัยก่อนไม่มีนะระบบสไลด์ไม่มีกดปุ่มอย่างเดียว พวกเราอยู่ในช่วงรอยต่อใช่ไหมอันนี้คือสตีฟจ็อบส์อ่ะนิสัยเขาก็มาจากจิตใจที่นิ่งนะครับนะนั้นถ้าพวกเราฝึกใจให้เป็นคนนิ่งได้มองอะไรลึกๆนิ่งก็คือสมถะที่เราจะเรียนในวันนี้วิปัสสนาคือมองอะไรแล้วมองให้ลึกครับอย่ามองแค่ตื้นๆเห็นหน้าเขาปุ๊บ วินิจฉัยเขาแล้ว อันนี้มองตื้น มองหน้าก็นี่วินิจฉัยคนแล้วตัดสินเขาไปแล้วอันนี้มองตื้นแต่วิปัสสนาอันนี้มองอะไรมองลึกครับนะ มองอะไรที่มันเป็นจริงตามที่มันเป็นนะ ไม่ใช่ ตามที่เรามองเผินๆนะการที่มองเผินๆไม่ใช่วิปัสสนานะวันนี้เราจะเรียนครับนะ พระอาจารย์ถ้านั่งทำงานพระอาจารย์อยู่ได้ทั้งวันครับ อยู่ได้ทั้งวัน ถ้าอ่านหนังสือแล้วอยู่กับหนังสือได้ทั้งวัน วันหนึ่งท่านอ่านได้กี่เล่มล่ะนึกสภาพเอานะ ใช่ไหมถ้าท่านจะทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยท่านจะทำได้มากกว่าคนอื่นจิตที่มันนิ่งนะ ส่วนท่านจะไปนั่งสมาธินั่งในกรดในอะไรนั้น วิธีฝึกเฉยๆครับท่านฝึกผ่านแล้วท่านจะนิ่งพอนิ่งแล้วท่านจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ มีแค่นี้ครับงั้นวันนี้เราจะมาเรียนวิชานี้เป็นวิชาที่เลือกคนสอน ไม่ใช่ว่าใครก็สอนได้ครับนะ ยากตรงที่ว่าต้องเลือกคนสอน ถ้าไม่คือก็ไม่ให้สอนเลยจะไม่ต้องคือนิดนึง คือนะเราเจอกันแล้วใช่ไหมเจอกันวันไหนนะ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้เหรอ เมื่อวานเนาะเอาละ
ภาพแรกเลยครับ
คาบแรกเนาะ อะไรที่เราจะสอนจะถามพระอาจารย์ก็เชิญถามนะด้านคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษนะถามแต่วิชาเนี้ยจะเรียนเรื่อง กรรมฐานนะ ดูแล้วเหมือนกับวิชาเก่าแก่โบราณไม่หรอกครับเป็นวิชาสมัยใหม่ครับ ผมตอนเป็นสามเณรบวชได้1 ปีมีพระธุดงค์ ผ่านมาที่หมู่บ้านอันนี้เมื่อ30 ปีที่แล้วนะ จะมีพระธุดงค์ผ่านมาวัดป่าที่ข้างหมู่บ้านห่างไป ผมก็ชอบผมชอบตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อเป็นสามเณรและผมก็จะไป พระธุดงค์เขาจะมาพักอยู่ที่วัดป่าข้างหมู่บ้านนะประมาณ 2-3 วันท่านก็จะไปต่อ และผมก็ไปเจอท่านก็ชอบอยากไปแนวนั้น ท่านก็หาอุปกรณ์ให้กดอะไรปุ๊บเดินนะครับไม่ขึ้นรถครับ30 ปีที่แล้ว เป้าหมายปลายทางคือจังหวัดเชียงรายครับอำเภอเวียงป่าเป้าจะไปที่นู่นครับไปทางเหนือเดินไปเรื่อยๆครับ ตื่นเช้ามาก็จะออกเดินทางก็ไปบอกแม่ แม่ร้องไห้ขอร้องว่าถ้าลูกไปจะไม่ได้เห็นหน้าลูก เพราะผมเป็นลูกชายคนเดียว พ่อเสียตั้งแต่อายุยังน้อยครับ แม่ก็เลยขอพระธุดงค์ไว้ว่าไม่อยากให้ไปเพราะกลัวจะไม่ได้เห็นหน้าลูกเพราะมีลูกชายคนเดียว ผมก็รักแม่แม่ร้องไห้ผมก็กลับครับไม่ได้ไปตั้งแต่วันนั้น แล้วแม่บอกว่าแม่อยากให้ลูกเรียนหนังสือ ถ้าไปทางเนี้ยแม่ลูกไม่ได้เรียนแน่นอน ผมก็ตามใจแม่เพราะความรักแม่ผมจึงทุ่มเทเรื่องการเรียนทุกเรื่องที่ผมเรียนได้ผมก็จะเรียนครับเพื่อตอบสนองความต้องการของแม่นั้นพวกท่านมาเรียนเนี่ย มีคนที่บ้านนั่งอยู่ที่บ้านว่าตอนนี้ลูกไปเรียนหนังสือ ถ้าเราจะนั่งหลับนึกถึงคนที่อยู่ที่บ้านเราพ่อเราแม่เราว่าตอนนี้ลูกเราไปเรียนหนังสือถ้ารู้ว่าลูกมานั่งหลับเนี่ยพ่อแม่จะดีใจไหม ฮะ ไม่ดีใจใช่ไหมเตรียมไว้ครับเรียนให้มันจบค่าเทอมรออยู่วันข้างหน้าค่าเทอมรอท่านอยู่ เก็บตังไว้ถ้าไม่มีก็ไปคุยกับพ่อกับแม่ไว้เตรียมไว้ครับค่าเทอมไม่แพงก็จริงแต่มันก็คือเงินใช่ปะ เตรียมไว้นะหลายคนมาเซ็นเอกสารว่าผ่อนผันครับเงินแค่ 4,000 กว่าบาท 5,000 บาทยังผ่อนผันอยู่แสดงตัวท่านยังไม่แน่จริงเข้าใจปะ ตัวท่านยังไม่แน่เลยนะ 4-5,000 ท่านยังผ่อนผัน ชีวิตจริงในโลกภายนอกมันแพงกว่านั้นนะครับใช่ไหม ท่านเอาแค่ถูกๆให้มันผ่านให้ได้ก่อนทำสิ่งง่ายๆให้มันผ่านให้ได้ก่อนนะโลกแห่งความเป็นจริงโหดร้ายครับคำว่าโหดร้ายก็หมายถึงว่า มันมีการแข่งขันสูงมากครับ นะ ท่านต้องเตรียมไว้แต่วันนี้ ไปสมัครงานเขาก็ถามว่าเราทำอะไรเป็นบ้างจบปริญญาตรีเหมือนกัน10 คนไปสมัครงานรับตำแหน่งเดียวเขาถามว่าทำอะไรเป็นบ้าง เราต้องตอบเขาได้วันนั้นเข้าใจไหมครับ นะตอบไม่ได้ โลกแห่งความเป็นจริงโหดร้ายมากมีการแข่งขันสูงมาก แล้วค่าโง่นั้นมีอยู่จริงครับรู้จักค่าโง่ไหม คืออะไร
คือถ้าเราไม่เสียเราก็ไม่รู้ว่าไม่ฉลาดครับ
ค่าโง่เนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่ยอมเสียตั้งแต่วันนี้วันหน้าค่าโง่จะแพงมากครับ นะเช่นอะไรครับ
ค่าเทอม
ค่าเทอมนี่ไม่ใช่ค่าโง่นะอันนี้เราจ่ายเพื่อให้เราฉลาดขึ้นครับ <laughs> ค่าโง่ของผมเนี่ยหมายความว่า คือถ้าท่านไม่เรียนรู้แต่วันนี้ ท่านจะต้องจ่ายค่าโง่อีกเยอะเช่น ท่านไม่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์แม้แต่ปัญหาเบื้องต้นท่านยังไม่รู้เลยแค่ปลั๊กมันหลวมนี่ท่านก็นึกว่าคอมมันเสียแล้ว ท่านก็ยกไปให้ ร้านซ่อมให้ร้านซ่อมมันก็แค่เสียบดันเข้าไปหน่อยมันติดมันก็ได้แล้ว300 บาท ทั้งที่มันไม่ได้เสียอะไรแค่ปลั๊กมันหลวมท่านก็เสียค่าโง่ไปแล้ว300 บาทเห็นไหมค่าโง่แพงไหม ใช่ไหม บางทีคอมพิวเตอร์ไม่ได้เสียแค่สายเสียบมันมีอายุการใช้งาน
แต่แกให้ซื้อใหม่
แค่ซื้อใหม่ แค่นั้นเองแต่เราไม่รู้แล้วก็หอบไปให้เขาเขาก็ทำท่าคืนนิดหนึ่งจับน่นจับนี่เปิดนู่นเปิดกันพอมันคือหน่อย แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเมาได้แล้วครับซ่อมให้เรียบร้อยที่เขาไม่ได้ซ่อมอะไรเลย เราเสียค่าฟรีประมาณ 400-500 บาทนั่นคือค่า ฮะ ค่าโง่ครับ ตกลงเขาโง่หรือเราโง่เขาคนซ่อมด้วยเรา ครับพระอาจารย์กำลังจะบอกพวกเราว่าวันนี้ เราเรียนอะไร รู้ได้ก็พยายามรู้อะไรจำเป็นต้องรู้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลยครับเราจะต้องเสียค่าโง่ไปอีก เยอะในอนาคตนะวิชาที่เราเรียนนี่เป็นวิชาที่ จะบอกว่าโบราณก็ไม่ใช่ จะบอกว่า มันสมัยใหม่ก็ไม่ใช่ แต่เป็นวิชาที่เขาบรรจุไว้ในหลักสูตรว่าพระต้องรู้โยมก็ต้องรู้นะแล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรวันนี้พระอาจารย์จะบอกนะพระอาจารย์ใช้อยู่ นะพระอาจารย์ใช้เพราะอันนี้แหละพระอาจารย์ทำงานพระอาจารย์นั่งนิ่งกับบางทีนั่งทั้งวันครับ ซึ่งคนอื่นทำไม่ได้ ทำไม่ได้ครับนั่งถ้าไปเห็นพระอาจารย์พระอาจารย์นั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์นั่งอยู่กับ โต๊ะนะ โต๊ะทำงาน